สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube คำรณสวัสดี วันนี้นะครับ ผมมีวิธีประกอบแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต ระบบ สิบสอง โวลต์มาแนะนำนะครับ จะเป็นขั้นตอนการประกอบโดยละเอียดนะครับ จะสอนตั้งแต่ เลือกของว่าต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วก็ประกอบยังไง จนได้แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์เลยครับ สามารถ ประกอบและนำไปใช้งานได้เลยนะครับสำหรับคลิปคลิปนี้ ก็เท้าความก่อนว่ามีพี่ท่านนึงนะครับ ติดต่อผมเข้ามาว่าอยากให้สอนประกอบแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์หน่อยเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ไม่มีความรู้ แล้วก็ ไม่รู้จะซื้ออุปกรณ์ยังไงนะครับ ผมก็เลยจัดให้เลยครับ ชุดนี้ งบประมาณ สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาทได้อุปกรณ์ทั้งหมดเลยที่เพื่อนๆเห็นนี้นะครับ ซึ่งเอาไปประกอบแล้วใช้งานได้จริงนะครับ แล้วแถมได้ความรู้ด้วยเพราะว่าผมจะทำคลิปสอนไปให้ทุกขั้นตอนเลยนะครับ และผมเตรียมอุปกรณ์ให้ทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าได้อะไรบ้างนะครับ ก็หัวใจหลักเลยก็คือตัวนี้ครับเป็นแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ สามจุดสอง โวลต์ ยี่สิบสอง แอมป์นะครับ ทั้งหมด สี่ ก้อนด้วยกันสวยๆกันเลยทีเดียวนี่ ซึ่งผมก็เลือกให้มันเหมือน ถ่าน ถ่านไฟฉายเราอะซึ่งว่าวันนี้ผมจะสอนแบบง่ายๆ ให้ทุกคนเข้าใจง่ายเลย ถ้าเกิดใครเคยใช้ถ่านไฟฉายตากบ หรือถ่าน เอ เอ ถ่านอะไรก็ตามที่เป็นถ่านรูปแท่งกระบอกแบบเนี้ย จะได้เข้าใจง่าย ถ้าเกิดใครเคยใช้ถ่านไฟฉาย สามารถประกอบได้แน่นอนนะครับ หลักการเดียวกัน อ่า ตัวแบตเตอรี่สี่ก้อนเนาะคือ สามจุดสอง โวลต์ ยี่สิบสอง แอมป์ พอประกอบแล้วก็จะได้ระบบ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสอง แอมป์อาวนะครับ แล้วก็น็อตกับบัตรบาร์นะครับ เอาไว้ล็อกประกอบเข้าด้วยกัน อ่า ต่อไปจะได้อะไรอีก อ่า ตัวนี้เป็นตัว อ่า บอกโวลต์นะครับ ก็คือบอกเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ อ่า อันนี้ให้ไปเพื่อที่จะคนที่ไม่รู้หรือแบบไม่มีมิเตอร์เนี่ย เราก็ไม่รู้เนาะแบตเตอรี่หมดหรือเปล่า หรือ อ่า แบตเตอรี่เหลือเท่าไรอะไรเงี้ย ผมก็เลยให้ตัวนี้ไปด้วยจะได้ รู้เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะได้ชาร์จและใช้ได้ถูกต้อง เพิ่มมากขึ้นนะครับ ต่อไปตัวนี้ครับตัว บี เอ็ม เอส อ่า ผมก็จัดตัว บี เอ็ม เอส ให้ด้วย บี เอ็ม เอส เนี่ยผมก็จะ อ่า ต่อสาย ทำหางปลาย้ำหางปลาให้เรียบร้อยเลยนะ นี่ ก็แค่ไปจิ้มจิ้มกับน็อตเนี่ยแล้วก็ล็อกได้เลย มันจะได้สะดวกสบาย แต่สายไฟเนี่ยมันจะยาวนิดนึง ก็บอกก่อนว่าถ้าเกิดเอาไปทำแพ็คแล้วถ้ามันยาวไปจัดแล้วไม่เรียบร้อยก็ตัดแล้วก็เอาหางปลามาย้ำใหม่หรือใครจะบัดกรีก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ อันนี้ผมทำให้มันสะดวกสบายแล้วก็สะดวกสบายผมในการสอนแล้วก็ กรณีลูกค้าเอาไปประกอบเองด้วย แต่ถ้าเกิดว่าสายมันยาวไปก็ตามที่บอกเนาะลองตัดเอา ตัว บี เอ็ม เอส ที่ผมให้เนี่ย ก็จะแมทกับตัวแบตเตอรี่ก็คือเป็น ตัว บี เอ็ม เอส ที่ สามารถใช้ไฟได้ discharge ประมาณ ยี่สิบ แอมป์นะครับ แล้วก็ชาร์จประมาณ สิบ แอมป์เพื่ออะไรครับ ไม่อยากให้ บี เอ็ม เอส มันตัวใหญ่กว่านี้เพราะว่ามันจะ กลัวลูกค้าเอาไปแล้วไปใช้ดึงไฟเยอะหรือชาร์จแรงเกินไปเนี่ยแบตมันจะเสื่อมเร็ว ฉะนั้นคนที่ไม่มีความรู้เพื่อเล่น แบตเตอรี่ลิเธียมอะไรพวกนี้ใหม่ๆก็อยากให้แบบ safe safe เพื่อความปลอดภัยเพื่อยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ก็เลยให้ตัวนี้ไปเนาะก็คือ discharge ก็คือใช้ได้ไม่เกิน ยี่สิบ แอมป์เพราะตัวเขาก็ ยี่สิบสอง แอมป์แล้วดึง ยี่สิบ แอมป์เนี่ยก็ถือว่าเยอะอยู่นะ แล้วก็ชาร์จเนี่ยชาร์จได้ไม่เกิน สิบ แอมป์นะครับ ก็คือถ้า แบบอย่างขี้เหร่ขี้เหร่เลยก็ประมาณ สาม ชั่วโมงเต็มถ้าเครื่องเครื่องชาร์จขนาด สิบ แอมป์เนาะ อ๋ออันนี้ลูกค้าจะเหมือนเหมือนอยากจะเอาไปชาร์จกับระบบโซลาร์เซลล์อะไรประมาณนี้ฉะนั้นก็คือ บี เอ็ม เอส สเปคประมาณนี้นะ เอาไปใช้งานแล้วก็ระบบชาร์จก็ต้องอย่าเกิน สิบ แอมป์เพื่อถนอมแบตเตอรี่ เพื่อไม่ให้ บี เอ็ม เอส ตัดนะครับ อ่าอันนี้ชุดนี้จะไม่มีชุดชาร์จไปให้นะ ก็คือแค่ประกอบแบตเตอรี่จนใช้ได้ ต่อไปก็คือตัว Active Balance ซี เอส ห้า แอมป์นะครับ อันนี้เพิ่มไปให้เพื่อที่จะให้แบตเตอรี่เนี่ยคงทน ถาวรแล้วก็แรงดันไม่ตกก้อนใดก้อนหนึ่งจะได้ยืดอายุการใช้งานนานๆนะครับ ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยผมก็วัดแล้วล่ะว่าแรงดันเท่ากันทุกก้อนเดี๋ยวจะวัดให้ดูอีกทีนะครับอ่าตัว Active Balance เนี่ยก็พร้อมสายนะครับย้ำหำปลาไปให้เรียบร้อย ตามที่บอกไปสายสายมันจะยาวนิดนึงนะ ก็ลองไปจัดให้สวยเอาถ้าไม่สวยยังไงจะตัดจะต่อใหม่ก็แล้วแต่ถ้าลูกค้า ต่อไปก็จะให้สายไฟไปด้วยอันนี้ก็สายไฟ เหมือนสาย power เนาะขั้วบวกขั้วลบ ถ้าจะเอาไปใช้งาน อันนี้ก็ให้ไปด้วยเป็นสาย เอ ดับเบิลยู จี ขนาด สิบสอง นะ สิบสอง เอ ดับเบิลยู จี พร้อมหางปลานะครับ แล้วก็ตัว terminal ให้ไปด้วยเผื่อจะไปต่อใช้งานแบบง่ายๆนะครับ terminal นี่ก็ หกร้อย โวลต์ สิบห้า แอมป์ อ่า แล้วก็ตัวไอเทปย้ายสับปะรดนะครับ ให้ไปแพ็ค ให้พันแพ็คแบตเตอรี่ แล้วก็ไอ ฉนวนนะครับ กรณีที่เราเอาไปปิดทับตรงบริเวณข้อต่อ อจุดต่อ busbar อะไรต่างๆเนี่ยเพื่อแบบป้องกันการช็อตวงจรหรือแบบแบตเตอรี่ช็อตกันนะครับ โอเค อุปกรณ์หลักๆ ก็ประมาณนี้เพื่อนๆก็ ดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับ พี่ที่ซื้อผมไปเอาชุดนี้ไปใช้แล้วก็หากล่องหรือหาอะไรใส่เพิ่มเติมก็ได้ แต่ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ และที่สำคัญไอตัวพวกเนี้ยผมจะติดกาวสองหน้าไปให้หมดแล้วพวกโวลต์อะไรเนี่ย พอเราแพ็คแบตเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถติดกาวสองหน้ากับตัวตัวแบตได้เลยเนี่ย Active Balance เนี่ยก็ติดกาวสองหน้าไปให้ เห็นไหมตัว บี เอ็ม เอส ก็เช่นกัน Terminal ก็เช่นกันนะครับอันเนี้ยเอาแบบ ทำให้เหมือนแบบ ครอบคลุมแล้วก็ให้ไปใช้งานง่ายๆกันไปเลยอะชุดเนี้ยเริ่มขั้นตอนการประกอบกันก่อนเลยคลิปนี้จะยาวนิดนึงนะครับผมจะอธิบายให้เข้าใจกันไปเลย อ่ะต่อไปเดี๋ยวผมมาลองวัดแรงดันของแบตเตอรี่แต่ละก้อนให้ดูก่อนนะครับว่าแต่ละ เซลล์เนี่ยมันมีแรงดันเท่าไหร่เนาะก้อนแรก สามจุดสามห้า โวลต์นะครับก้อนที่สอง สามจุดสามสาม ก้อนที่สาม สามจุดสาม แล้วก็ สามจุดสาม นะครับ ถือว่าใกล้เคียงกันมากนะครับอันนี้ก็คือถือว่าเป็นแบตเตอรี่ที่ดีซึ่งเวลาเราใช้ไปหรือ อ่าชาร์จ ไปบ่อยๆหรือใช้บ่อยๆมันก็อาจจะแรงดันแตกต่างกัน อ่าถ้าเกิดว่ามันไม่เท่ากันมากเกินไปเนี่ยแบตเตอรี่มันก็จะเสื่อมเร็วมันก็จะดึงกันไปกันมาเนาะฉะนั้นเราก็เลยจำเป็นต้องติดตั้งตัว Active Balance ที่ผมให้ไปที่กล่าวมาข้างต้นนี้ซึ่งช่วยช่วยเกลี่ยแรงดันให้มันใกล้เคียงกันเพื่อยืดอายุการใช้งานของตัว แบตเตอรี่เนาะอันนี้คือคือ เวลาเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเวลาเราซื้อแบตเตอรี่มาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองก็ตามแรงดันต้องทุกก้อนต้องเท่ากันก่อนที่เราจะมาประกอบ แพ็คเป็นแบตเตอรี่นะครับอันนี้คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะมา ต่อตัว แบตเตอรี่ทั้งสี่ก้อนเนี่ยเข้าด้วยกันและซึ่งหลักการมันคืออะไรตัวแบตเตอรี่แต่ละก้อนเนี่ยเนาะมันก็เหมือนถ่านถ่านไฟฉายตากบที่ผมบอกไปข้างต้นเมื่อต้นคลิป มันก็จะมีขั้วบวกและขั้วลบนะครับ ตามที่ nameplate เขาบอกเนาะเนี่ย สามจุดสอง โวลต์ฉะนั้น สามจุดสอง โวลต์เนี่ยเรา ก้อนหนึ่งมี สามจุดสอง โวลต์เนาะฉะนั้นเราจะทำไงล่ะให้เป็น สิบสอง โวลต์ฉะนั้นเราก็ต้องต่อ ต่อแบบไหนต่ออนุกรมครับอนุกรมคืออะไรก็คือ อ่าต่อบวกลบบวกลบบวกลบไปเรื่อยๆเหมือนกับ การใช้ถ่านไฟฉายตากบครับกรณีที่อ่าเรามีไฟฉายที่ต้องใช้ถ่านหลายๆก้อนเนาะเราก็ต่อสมมติบวกอยู่ข้างบนนี้เนาะแล้วลบอยู่ข้างล่างฉะนั้นก้อนที่สองเนี่ยเราก็จะบวกมาต่อ ที่อ่าลบก้อนที่หนึ่งต่อถัดไปเรื่อยๆแบบนี้เขาเรียกว่าการต่ออนุกรมเช่นอ่าบอร์ดแบตก้อนนี้ก็เช่นเดียวกันเราจะทำแบบนั้นนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเริ่มจากขั้วบวกตัวนี้เนาะ อ่า บวกก้อนแรกเนาะแล้วก็ลบก้อนแรกอ่าฉะนั้นเราก็จะเอาอีกก้อนหนึ่งเนี่ย ก้อนที่สองเนี่ยเนี่ยขั้วบวกเนี่ยมาต่อแบบนี้ใช่ไหม ฉะนั้นวิธีต่อเนี่ยเราก็จะใช้ตัว busbar นะ busbar ที่ผมให้ไปเนี่ย busbar ใส่ไปเลย พร้อมกับน็อตล็อก อ่าตอนนี้เราก็ได้สองก้อนแล้วเนาะ บวก ก้อนแรก ลบก้อนแรกใช่ไหมอ่าเราก็จะเอา บวกก้อนที่สองเนี่ยมาต่อกับลบก้อนแรกแบบนี้นะครับฉะนั้นขั้วต่อไปไล่ไปนะครับต่อต่ออนุกรมนะครับหรือต่อเรียงกันก็คือลบขั้วนี้นะครับฉะนั้นเราก็เอาก้อนที่สามมาเนี่ยก้อนที่สามแล้วก็บวกมา แบบนี้ แล้วก็เอาบัตรบาร์มาใส่นะครับ เพื่อเชื่อม ต่อกันระหว่างก้อนหรือระหว่างเซลล์เนี่ย แล้วก็น็อตล็อกไว้หลวมๆก่อนนะครับยังไม่ต้องแน่น เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องต่อสายของตัว Active Balance แล้วก็ตัว bms นะครับอ่าก็เอาไว้น็อตหลวมๆก่อนอ่าได้สามก้อนแล้วนะครับนี่ให้ดูมันจะเป็นยังไง อ่าบวกก้อนแรกเนาะลบก้อนแรก อ่าแล้วก็เอาแบตเตอรี่ก้อนที่สองเข้ามาก็มาบวกต่อกับลบก้อนแรกเนี่ยแล้วก็ลบก้อนที่สองอยู่ตรงนี้เนาะอ่าเราก็เอาแบตเตอรี่ก้อนที่สามเข้ามา แล้วก็เอาบวกมาต่อลบ บวกของก้อนที่สามเนี่ยมาตัวต่อกับลบก้อนที่สองนะครับอ่าเสร็จแล้วเราก็จะได้ขั้วลบลอยอยู่ตรงนี้เนาะ จากนั้นแบตก้อนที่สี่เอาเข้ามาเลยครับอ่าเอาขั้วบวกเข้ามาแบบนี้ อ่าให้เห็นขั้วบวกไว้อ่าแล้วก็เอาบัตรบาร์มาต่อครับ อันนี้ผมอธิบายแบบบ้านๆสุดๆเลยนะครับเนี่ยไม่มีแบบหลักการอะไรที่เป็นแบบ ยุ่งยากเลยเอาแบบบ้านๆให้ทุกคนดูแล้วเข้าใจง่ายอ่ะคลิปอาจจะยาวนิดนึง แล้วก็อาจจะแบบไม่วิชาการนิดนึงก็ต้องขออภัยนะเพราะว่าวิชาการเยอะบางคน ไม่รู้ไม่เข้าใจเข้าใจยากก็จะไม่เข้าใจเลยฉะนั้นบ้านๆง่ายๆอย่างนี้แหละครับ ทุกคนต้องการความง่ายๆไม่ต้องการความยุ่งยากอ่าเสร็จแล้วเห็นไหมครับ ฉะนั้นมันก็จะเหลือขั้ว สองขั้วนี้ให้เพื่อนๆดู บวกตอนแรกใช่ไหมที่เราเหลืออยู่ อ่าแล้วก็เราก็ไล่ไปเนี่ยต่อไปเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ นะ อ่าพอเหลืออันสุดท้ายก็จะเป็นลบ อ่าอันนี้เนี่ยเสร็จแล้วนะครับสี่ก้อนเราต่ออนุกรมกันเสร็จแล้วตอนนี้ได้แบตเตอรี่สิบสองโวลต์แล้วนะครับ อ่าเพื่อนๆเชื่อไหมอ่าไม่เชื่อเดี๋ยวลองวัดโวลต์กันดู อ่าเดี๋ยวเราวัดโวลต์เลยนะครับเอามิเตอร์มาแล้ว จิ้มเลย อ่าเห็นไหมครับเป็น สิบสามจุดสาม โวลต์นี่เราก็จะได้แบตเตอรี่แพ็ค ระบบ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสอง แอมป์แล้วครับเดี๋ยวผมจะใช้เทปใยสับปะรดเนี่ยครับล็อกแบตเตอรี่ทั้งสี่ก้อนให้เข้ากันก่อน จะได้ง่ายในการ ต่ออุปกรณ์อื่นๆนะครับ มันจะมีน็อตอยู่สองตัวที่เหลือเนาะหลังจากที่เราล็อกบัตรบาร์ครบแล้วเนี่ย ก็มันจะเป็นน็อตล็อก ระหว่างขั้วบวกกับขั้วลบผมก็จะมาใส่ไว้นะ ให้ให้มันดูว่าเออขั้วเนี้ยเราจะเอาไปใช้งานเนาะขั้วบวกกับขั้วลบ ถ้าเกิดว่าใครที่ประกอบก็เขียนบอกไว้ก็ได้นะถ้าเกิดว่าเป็นอ่ามีปากกา มีหมึกอะไรก็เขียนไว้ก็เป็นขั้วบวกขั้วลบเราจะได้จำได้นะครับซึ่งต่อไปผมจะต่อตัว active balance ก่อนนะครับตัวนี้ active balance เรา มันจะมีสายไฟให้เนาะแล้วเรายังไม่ต้องต่อสายแพรกับตัวแผงวงจรนี้นะครับเราก็จะต่อขั้วกับตัวแบตเตอรี่นี้ก่อนโดย เราจะเริ่มต่อจาก สายเส้นสีดำก่อนนะครับสายเส้นสีดำหรือใครจะดูที่ตรงตรงแผงวงจรเนี่ยเขาก็จะมีบอกนะ B ลบ บี หนึ่ง บวก บี สอง บวก บี สาม บวก บี สี่ บวกฉะนั้นไล่ไปเรื่อยๆตามสีอ่าก็คืออ่าถ้าเราใส่ซ็อกเก็ตเนี่ยคือขั้ว B ลบเนี่ยมันก็คือเส้นสีดำสายไฟเส้นสีดำฉะนั้นต่อขั้วนี้ก่อนนะครับขั้ว B ลบ คือขั้วไหนขั้ว B ลบก็คือขั้วลบของ ของแบตเตอรี่เราก็คือขั้วนี้นะครับเราก็ต่อก่อนเลย นี่ ตาม nameplate ที่เขาบอกผมย้ำหางปลาให้แล้วเราก็แย่ยัดเข้าไปเลยเนี่ย หางปลามันอาจจะฟิตๆนิดนึงก็ก็หาอะไรแบบ อ่าง้างๆมาหน่อยก็ได้นะครับมันจะได้เข้าง่ายๆอ่าใส่ไปแบบนี้นะครับ เอาหลวมๆก็ได้ให้คอพอล็อกอยู่ เราเดี๋ยวเราจะมีต่อตัว bms อีกฉะนั้นเดี๋ยวเราจะได้ไม่ต้องถอดเข้าหลายรอบนะครับ เสร็จแล้วขั้วต่อไปเราจะต่อขั้วไหนอันเนี้ยที่เขาบอกเนี่ย ก็คือขั้ว บี หนึ่ง บวกไล่สายไปเส้นต่อไปคือเส้นสีเขียว อ่าเราไล่ไปเนี่ยครับไล่ไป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 จากจากไอ้ขั้วลบที่เราต่อเนี่ยเนาะก็ไปขั้ว busbar ที่ต่อด้วยกันเนี่ย busbar ที่ต่อด้วยกันระหว่างสองก้อนเนี่ยที่เราไล่จากขั้วลบไปเนี่ยนะ ตัวเนี้ย โดยทฤษฎีแล้วมันคือขั้ว บี หนึ่ง บวกนะครับเราก็เอาสายไฟเส้นสีเขียวเนี่ยมาจ้ำได้เลยจะจ้ำฝั่งไหนก็ได้ฝั่งไหนก็ได้เนี่ย เพราะว่ามันต่อถึงกันเนาะเอาตามที่สะดวกแล้วสายไฟเราถึง อ่ะผมหันแบตเตอรี่กลับมาแล้วนะเพื่อนๆจะได้มองเห็น ใส่ไปเลย ตามที่บอกเนาะ ขั้วมันจ้ำถึงกันด้วย busbar เราจะ ต่อฝั่งไหนก็ได้เนี่ย อ่าไล่ไปนะอย่าหลงนะอย่าหลงข้ามไปก้อนอื่นนะเราจะไล่จากขั้วลบนี้มานะ ลบของแบตเตอรี่ชุดนี้นะ อ่าไล่มาเราก็จะเจอขั้ว อ่า บี หนึ่ง บวกต่อไปไล่สีครับจะเป็นสีเหลือง สีเหลืองเนี่ยมันก็คือขั้ว บี สอง บวกจริงๆเราไม่ต้องงงนะครับใครอาจจะงงว่าเออ บี สอง บวก บี สาม บวก ไม่ต้องงงถ้าเราไล่ได้มาตั้งแต่ตัว อ่าขั้วลบของตัวชุดแบตเตอรี่เนี่ยเราก็ไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเจอขั้วเองต่อไปเนี่ยขั้ว บี สอง บวกก็คือชุดชุดนี้เลยครับก็คืออ่าขั้วที่เธอเอ่อ busbar ต่อถึงกันเนี่ยอ่าเดี๋ยวจะหันมาทางนี้ มันจะพอดีของมันเองนะครับนี่ สายไฟเส้นสีเหลืองอ่าเราก็ต่อขั้วนี้เลย อันไหนก็ได้ จำเข้าไปเลย อ่ะอย่างนี้นะครับ อ่าเราก็ได้แล้วต่อไปต่อไปขั้ว บี สาม บี สาม บวกอ่าสายไฟเส้นต่อไปไล่ไปก็คือสายไฟเส้นสีขาว นี่เส้นสีขาวนะครับเราก็ไล่ไปอีกเหลือเหลือตรงไหน หันแบตเตอรี่กลับมา นี่ ชุดนี้ ชุดนี้อ่า ขั้วไหนก็ได้ตามที่บอกเนาะ สีแดงที่เหลืออยู่ก็คือขั้ว บี สี่ บวก บี สี่ บวกก็คือเราไล่มาจนถึงอ่าขั้วบวกของแบตเตอรี่ชุดนี้นะครับก็คือขั้วบวกของของแบตเตอรี่แพ็คนี้ถ้าเรียกง่ายๆเราก็จำเลยสายสีแดงเข้าไปนี่ เนี่ยไล่แบบนี้เลยไล่จากขั้วลบก่อนนะครับไล่แบบนี้ตามที่นิ้วผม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 ชี้นะพอได้ขั้วนี้แล้วก็คือสายสายสีดำแล้วต่อเป็นเส้นแรกแล้วก็ไล่ไปต่อเส้นที่สองสายสีเขียว ไล่กลับมา อ่าเป็นสายสีเหลือง เส้นที่สามนะครับอ่าไล่มานี้แล้วก็ไล่ไปเป็นสายเส้นที่สี่สีขาวแล้วก็ไล่กลับมาเป็นขั้วบวกเป็นสายสีแดงอันนี้คือตัว Active Balance รุ่นนี้นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นอาจจะไม่ใช่การต่อแบบนี้อย่าจำสี ต้องรู้ว่าวงจรของ Active Balance รุ่นนั้นๆต่ออย่างไรนะครับอย่าจำสีนะครับอันนี้คือสีที่ผมบอกไปนี่ให้มันง่ายต่อการต่อของตัว Active Balance รุ่นนี้จะบอก B B ลบ บี หนึ่ง บวก บี สอง บวกอย่างเดียวเนี่ยงงแน่นอนก็คือตอนนี้ผมจะบอกทั้งไอตัวสัญลักษณ์ตัวนี้แล้วก็บอกสีด้วยจะได้ง่ายนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาตัวแผงวงจรไปต่อซ็อกเก็ตเลยครับต่อเลย ชึบ อ่าก็จะมีไฟสีส้มขึ้นที่ตัวแผงวงจรเนี่ยแสดงว่าตัวเนี้ยตัว Active Balance ทำงานแล้ว ซึ่งผมต่อตัว Active Balance ก่อนเพราะอะไร เนื่องจากว่าผม ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่แต่ละก้อนมันไม่เท่ากันนะเนาะผมก็อยากให้มัน balance เท่ากันก็เลยต่อตัว Active Balance ก่อนเพื่อให้มันเกลี่ยแรงดันของแบตเตอรี่แต่ละก้อนให้เท่ากันก่อนครับอันนี้ก็คือที่มาที่ไปว่าทำไมผมให้ต่อตัว Active Balance ก่อนนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาต่อ bms กันนะครับ bms นี่ ทำหน้าที่อะไร ก็เกินๆไปเมื่อต้นคลิปแล้วเนาะอันนี้ก็คืออ่าจำกัดทั้งกระแสและแรงดันนะครับไม่ให้โอเวอร์สูง หรือ ต่ำเกินไปอ่าถ้ากรณีที่เป็นแรงดันเนาะแล้วก็ป้องกันอ่ากรณีที่อ่า กระแสสูง หรือ สายไฟช็อตกันนะครับขั้วบวกขั้วลบช็อตกันอะไรประมาณนี้ซึ่งแต่ละรุ่นเนี่ยมันก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันแต่ควรที่จะมีนะครับเพราะว่ามันจะ protect ตัวแบตเตอรี่ของเรากรณีที่เราใช้จนแรงดันมันต่ำจัดๆเนี่ยถ้าเกิดไม่มี บี เอ็ม เอส เนี่ยมันก็จะดึงจนลึกไปเลยจนแบตเตอรี่เนี่ยแบบขุดไม่ขึ้นหรือเสื่อมเร็วหรือเวลาชาร์จชาร์จ over กระแสสูงเกินไปหรือแรงดันชาร์จสูงเกินไปนะก็จะทำให้แบตเตอรี่พังเช่นกันจำเป็นต้องต้องมีตัวนี้นะครับ บี เอ็ม เอส นะครับแบตเตอรี่ Management นะครับวิธีต่อต่อยังไงรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้เขาบอกว่าควรที่จะต่อขั้ว B ลบก่อนนะครับเพื่อป้องกันวงจรไม่ให้เสียหายฉะนั้นเดี๋ยวผมจะต่อ B ลบก่อนอ่า B ลบผมก็ย้ำหางปลาไว้แล้วนะครับนี่เขาจะเขียนไว้อ่า ใส่ขั้วนี้ ข้อควรระวังนะครับเวลาเราต่อสายอะไรเนี่ยบางทีฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันมีการปอกสายไฟไว้แล้วหรือเป็นหางปลาใดๆเนี่ยระวังจะไปโดนขั้วอื่นๆทำให้ มันช็อตกันได้ฉะนั้นเรามัดระวังนะครับตอนนี้ผมเอาเทปพันสายไฟพันไว้แล้วเวลาต่อเนี่ยต้องระวังเลยห้ามขั้วที่เราไม่ต้องการเนี่ย โดนกันหรือถูกกันเด็ดขาดมันจะทำให้เกิดการ spark เราจะตกใจได้นะครับหรืออาจจะวงจรหรือแบตเตอรี่เสียหายไปเลยฉะนั้น ด้วยความระมัดระวังและด้วยความห่วงใยนะครับที่ต่อไว้ก่อนเผื่อลืมนะครับนี่แล้วสายแพรหรือสายที่เป็นสาย balance เนี่ยผมจะยังไม่ต่อซ็อกเก็ตนะเดี๋ยวผมจะต่อเข้ากับตัวแบตเตอรี่ก่อนแล้วก็ต่อ B ลบทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะ กล้องอาจจะไม่เห็นอ่าแบบนี้ อ่าต่อไปต่อไปเราจะต่อตัวสาย balance ก่อนทำเหมือนตัว Active Balance นะครับจะต่อทีละเส้นไล่จากเส้นสีดำก่อนนะครับ อันนี้จะไม่มีขั้วบอกเหมือน Active Balance นะครับให้ไล่ไปทีละเส้นไล่จากสายเส้นสีดำคล้ายๆกันแต่จะไม่มีสีบอกเหมือน Active Balance อ่าก็คือมันจะมีดำแล้วก็แดงทั้งหมดเลยให้เราไล่ให้ถูกต้องก็คือไล่จากสีดำก่อนสีดำเนี่ยเริ่มจากขั้วลบเหมือนเดิมครับเริ่มจากขั้วลบของตัวชุดแบตเตอรี่ชุดนี้เหมือนเดิมก็คือชุดขั้วนี้นะอ่าต่อสายเส้นสีดำกับขั้วลบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปไล่มาเส้นที่สอง เส้นที่สองนะครับ ก็ไล่ไปเหมือนเมื่อสักครู่เลยนะครับไปหาฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามคือขั้วที่บัตรบาร์ต่อถึงกันนะครับ นะครับอ่าเราก็จำไปเลยขั้วไหนก็ได้เหมือนเดิมตอนนี้ผมจะเริ่ม ล็อกน็อตให้แน่นเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะ เพราะว่ามันเริ่มมีหางปลาหลายหลายหลายอันนะครับเดี๋ยวมันหลุด ล็อกแค่พอแน่นนะครับ แนะนำเป็นบล็อกนะครับอันนี้ผม ผมอยากไวครับก็เลยใช้ประแจเพราะว่าถ้าใช้ประแจเนี่ยมันอาจจะไปโดนขั้วกันได้เราใช้บล็อกจะดีกว่านะครับ อ่าต่อไปสายไฟเส้นที่สามนะครับ เส้นที่สามเราก็ไล่กลับมานะครับก็คือบัตรบาร์ขั้วนี้ อ่ากล้องจะไม่เห็นบัตรบาร์ขั้วนี้นะครับ ก็ใส่ อ่าต่อไปไล่ไปนะครับสายเส้นที่สี่นะครับสายเส้นที่สี่ ไล่ไปก็จะไปเจอขั้วฝั่งตรงข้ามที่เป็น busbar เนี่ยนะครับ ต่อขั้วไหนก็ได้เช่นกัน ต่อไปเส้นสุดท้ายนะครับเส้นที่ห้า เส้นที่ห้าครับทำยังไงก็คือมันจะเหลือ สุดท้ายเลยก็คือขั้วบวกของแบตเตอรี่ชุดนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะ ใช้สายไฟเส้นนี้นะครับที่ผมแถมให้ไปเนี่ยจะจ้ำมากับขั้วบวกก่อนซึ่งจะเป็นสายที่เราเอาไปใช้งานเนาะก่อนที่เราจะจ้ำสายแพรกับตัวบอร์ดนะเดี๋ยวผมจะต่อไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวสายตัวนี้มันจะไม่แน่นถ้าเกิดว่าเราขยับเข้าขยับออก ต่อไปผมจะใช้สายแพรเนี่ยต่อกับตัว บี เอ็ม เอส แล้วนะ เราก่อนที่จะต่อก็คือไล่วงจรให้ถูก เพื่อที่จะไม่ให้บอร์ดนี้มีปัญหา อ่าต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นเราจะได้ แบตเตอรี่แบบสำเร็จรูปมาแล้วฉะนั้นขั้วสองขั้วนี้ ตามที่เพื่อนเห็นนี่ก็คือขั้ว P ลบที่เหลืออยู่ เนี่ย ก็คือขั้วลบของแบตเตอรี่ชุดนี้ที่เราจะเอาไปใช้งานทั้งชาร์จและใช้แล้วก็สายไฟเส้นสีแดงเนี่ยจากขั้ว บวกเนี่ยก็จะกลายเป็นขั้วบวกบวกลบเนี่ยได้แล้วบวกลบเนี่ยเอาไปใช้งานคือสองขั้วนี้ ผ่านตัว บี เอ็ม เอส เป็นที่เรียบร้อยเพื่อป้องกันแบตเตอรี่นะครับนี่ เดี๋ยวผมจะใช้ terminal นะครับเอาขั้วบวกขั้วลบมาจ้ำกับ terminal ตัวนี้เพื่อที่เวลาเอาไปใช้งานจะได้สะดวกมากขึ้นนะครับ อ่า อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยก็คือลบเข้ากับเครื่องหมายลบที่ผมเขียนไว้ให้นะครับที่ terminal แล้วก็บวกเข้าบวก อ่าจ้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขั้วบวกขั้วลบของแบตเตอรี่เอามาจ้ำที่ terminal ฉะนั้นอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ย เราก็ต่อไปใช้งานก็คือบวกลบต่อไปใช้งานตรงกลางไม่ได้ต่อนะครับให้มันกั้น ไว้ระหว่างขั้วบวกขั้วลบ ข้อควรระวังนะครับแบตเตอรี่ทุกชนิดขั้วบวกขั้วลบห้ามสัมผัสกัน ช็อตแน่นอนระมัดระวังด้วยนะครับ ต่อไปผมจะต่อตัววัดโวลต์ครับตัววัดโวลต์ตัวนี้ที่ผมให้ไปก็ ต่อไม่ยากครับเขาก็จะมีขั้ว ขั้วบวกขั้วลบเช่นกันก็คือสายสีแดงกับสายสีดำเนี่ยเราก็จะต่อที่ terminal เลย อ่าผมจะต่อที่ terminal เลยก็คือสายสีแดงเนี่ยเข้าที่บวกดำเข้าที่ลบก็คือดำดำแดงแดงหรือใครจะประยุกต์ต่อที่ขั้วแบตเตอรี่ตรงนี้ก็ได้นะครับขั้วลบกับขั้วบวกเนี่ยอันนี้ผมเอาง่ายก็คือจะต่อที่ terminal ละกันโอเคเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จ อ่าตอนนี้ผมก็ต่อ สาย วัดโวลต์ที่ตรง terminal เรียบร้อยแล้วขั้วบวกขั้วลบอ่าเวลาเราจะชาร์จหรือใช้ขั้วบวกก็มาต่อตรงนี้ตรง terminal เนี่ยอ่าขั้วลบก็ต่อตรงนี้อ่า ผมเขียนสัญลักษณ์มาให้แล้วอันนี้เสร็จสมบูรณ์แบบ เหลือ อ่าเก็บสายแล้วก็แพ็คพันตัว เทปกาวยาสับปะรดแล้วก็พันฉนวนตัวนี้ครับ ฉนวนตัวนี้ให้เรียบร้อย อ่าก็คือพันยังไงก็คือตัดพัน อ่าปิดตรง ตรงไอ้ขั้วขั้วที่เราต่อบัตรบาร์เนี่ยทั้งทั้งสองฝั่งเนี่ย ให้เรียบร้อยคือเอาเอาแค่แค่คุมอ่ะตัวเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เรียบร้อยอะไรคือมันแค่เป็นฉนวนกันแล้วก็เราก็จะใช้เทปอ่ายาสับปะรดเนี่ยพันทับตัวฉนวนนี้อีกทีนะอันนี้คือพันเป็นฉนวนไม่ไม่ให้มันโดนกันหรืออะไรไปอ่ากระทบหรือเศษเหล็กอะไรไปโดนขั้วเนี่ยมันก็จะช็อตกันได้ฉะนั้นเอาอันเนี้ยพันไปก่อน รอบนึงแล้วก็เทปใยสับปะรดพันตามนะครับ แพ็คให้สวยตามที่ ท่านลูกค้าหรือเพื่อนๆต้องการเลยจะไม่ใช่รูปทรงนี้ก็ได้นะจะหุบให้เป็นสี่ก้อนก็ได้แล้วแต่อันนี้ผมทำตัวอย่างให้ดูแล้วก็ต่อวงจรให้ดูนะครับมันอาจจะยุ่งยากนิดนึงค่อยๆทำค่อยๆศึกษาจากคลิปวิดีโอผมหรือคลิปวิดีโอคนอื่นนะครับไล่วงจรไป เรื่อยๆแบบนี้แล้วก็เราก็จะทำได้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อย อ่า พี่ที่ซื้อชุดนี้ไปก็ไปศึกษาให้เข้าใจถ้าไม่เข้าใจก็ ทักไลน์มาถามกันได้ก็คือยินดีก็คือ ราคานี้ สามพัน บาทรวมสอนด้วยฉะนั้นใครสนใจมือใหม่หรือมือเก่ามือใหม่อยากเริ่มต้นอยากประกอบแบตเตอรี่เป็นติดต่อที่ผมได้ ผมพร้อมสอนแบบชุดแบบนี้จัดส่งมาให้เลยต่อที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า นะครับมีตั้งแต่ขนาด หกสิบ แอมป์ไปจนถึง สองร้อย แอมป์นะครับทั้ง ยี่สิบสี่ โวลต์ สิบสอง โวลต์ สี่สิบแปด โวลต์เรามีหมดเลยก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับพอเข้าใจแล้วชุดเล็กๆแบบนี้เสร็จแล้วก็ไปแค่เพิ่มจำนวนแอมป์ให้มันเยอะขึ้นหรือเพิ่มแรงดันให้มันสูงขึ้นหลักการเดียวกันเข้าใจชุดหนึ่งแล้วก็ชุดอื่นๆก็จะเข้าใจสามารถทำเองได้นำไปประกอบเป็นอาชีพได้ทำใช้เองในบ้านในสวนได้โดยไม่ต้องเสียเงินนะครับประหยัดต้นทุนประหยัด ค่าใช้จ่ายเราจะได้เหลือเงินมาซื้ออุปกรณ์มาใช้ในบ้านของเราสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ